โดยภาคเช้าผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พร้อมกล่าวคำถวายภัตตาหาร และปานะเป็นสังฆทาน ก่อนที่จะได้ร่วมอธิษฐานจิตและตักบาตรแด่คณะสงฆ์ที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งถือเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีอัญเชิญริ้วขบวนผ้าป่า ฉลองชัยครบรอบ 31 ปี โดยมีประธาน 2 คณะ คือกัลยาณมิตรวิไล จินโดะ และกัลยาณมิตรจันจิรา โนโมโตะ พร้อมกันนี้คณะสาธุชนได้ตั้งขบวนอัญเชิญเทียนชัยมหามงคล ธัมมจักรัตนประทีป สมโภชฉลองชัย 31 ปี วัดพระธรรมกายโตเกียว เพื่อน้อมอัญเชิญเทียนชัยมหามงคล ถวายสักการะบูชาพระรัตนตรัย ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำนั่งสมาธิกลั่นกาย วาจา ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ในครั้งนี้ ก่อนที่ท่านประธานเอกจะได้นำสาธุชนกล่าวคำถวายผ้าป่า ฉลองชัยครบรอบ 31 ปี และในโอกาสนี้คณะสงฆ์ได้นำสวดบทอัญเชิญเทวดา และเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมนำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ พร้อมทั้งบรรยายธรรมะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมี โดยมีหัวข้อ 2 หัวข้อคือ การรู้จักหน้าที่ของใจที่แท้จริง และหน้าที่ของนักสร้างบารมีค่ะ